การชิงบ้านครั้งแรกของแก๊งพฤษภาประทะแก๊งกาเซียสแก๊งที่ตึงมากๆในประเทศ What City งานนี้พฤษภาจะกินไข่หรือเปล่า หรือว่าพฤษภาจะได้เลือกบ้านเป็นแก๊งสุดท้ายกันนะ เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า คำเตือน กรุณาลดเสียงก่อนดูคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เสียงดังมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพฤษภาจะได้ทำการชิงบ้านกันนั่นเองค่ะ ทีมที่เราแข่งด้วยก็จะเป็นทีมของแก๊งกาเซียนนะคะพฤษภาก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งนะ ก็มาขอกำลังใจให้พี่ๆเขาหน่อยละกันนะคะ ใครที่มาแล้วก็อย่าลืมที่จะบอกพี่บังด้วย เอาไม่เป็นไรแพ้ชนะไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าจะได้แท็กไหมพี่เด็กกินลำโพงมาไหมก็อาจจะมานะทุกคน พี่อยากอยู่หน้า พี่อยากอยู่หน้า พี่แล้วน้องพี่อยู่ตรงหน้าได้ไหม
ไม่
เขาบอกว่าถ้าใครโดนเขาจะทาหน้าขาวแก๊งเราทำไม่ได้หรอกนะแม่งหน้าขาวหมดเลยแน่
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการชิงบ้านนะคะ ระหว่างทางพฤษภากับกาเซียสนะคะ เป็นคู่ที่8นะคะ คู่สุดท้ายสำหรับการชิงบ้านใน ครั้งนี้นะคะ โดยเงื่อนไขในการเล่นนะคะ ก็อย่างที่ทราบเลยก็คือการชิงครบ100 dog tag ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะคะสำหรับคนที่ถูกปล้น dog tag นะคะ จะเข้าสู่สถานะตัวใสไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการชุบการอุ้มการ give ของหรือการรับของนะคะ เราเล่นอยู่นะคะ ห้ามอุ้มศพทั้งฝั่งตัวเองและฝั่งตรงข้ามนะคะ ขึ้นรถเด็ดขาดนะคะ รวมถึงการตีต้องวางศพก่อนเท่านั้นนะคะ ท้ายสุดนะคะ เดี๋ยวขอตัวแทนนะคะ ฝั่งละ1ท่านนะคะ ออก ขึ้นออกมาพูดสัก ฝั่งละ1คนนะคะ เพื่อข่มขวัญฝั่งตรงข้ามนิดนึงค่ะ
พีพีไป
หนูเหรอ
ไป
ให้หนูไปจริงๆเหรอ
ใช่ไป
โอเคฮะ
หน้าปกติเพื่อนปกติ
อันนี้บอกเขาไปเนี่ยน้อง
หนูต้องตะโกนไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงหนูต้องตะโกนไหมคะ
เต็มบบ
อ่ะพี่ข่มขวัญหนูก่อนเลยค่ะ
คิดถึงนะคะพุทธภา ตอนขอใช้สีคุยกันบ่อยๆพอใช้สีไม่ค่อยคุยกันเลยนะ
พี่บอกเขาไปคุยกันทุกวันน่ะพี่
คุยกันทุกวันค่ะ อย่าดูพวกหนูเลยนะคะ อย่าบับพวกหนูแล้วนะคะหนูไม่ได้กลัวพี่หรอกค่ะ
โอเคไม่ได้ยินอ่ะได้พูดเองนะ พูดเองนะ
หนูทำได้ดีหรือยังอะ
โอ้โหจะแตก
ลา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 
หน้าไปทางเลเบลหัน
หน้าไปทางเลเบล หันหน้าไปทางเลเบลพี่ป้าหันหน้าไปทางเลเบล พี่กำลังจะกินลำโพงแล้วนะคะ
คน
ขวาสุดน้ำเงิน
กำลังจะกินลำโพงแล้วนะคะ
47เอาอะไรให้
พี่ไง
พี่ไม่ได้ใช้เมกะโฟนนะคะ
เลขอะไรตาได้ยัง
เสียงพี่ดัง
เป็นคันฟ้านะพี่
เฉยๆค่ะ
ไอ้รวมคุยหน่อย
รวม
เราไปใช้กับตอนนู้น
มาครับเดี๋ยว5 นาทีครับ
ก็เล่นตามแผนที่เราเซตกันมานะครับ สำคัญเลยนะครับสิ่งที่สำคัญเลยอย่าฝากไว้ว่าอย่าอุ้มแล้วก็ตีเด็กขาดนะอันนี้คือกำชับนะครับ ขอร้องเลย อย่าอุ้มและตีตบถ้าจะตีกลับวางก่อนแล้วค่อยตีคืนอย่าลืมเด็ดขาดอย่าบอกเฮ้ยผมลืมไม่เอาเราคุยเราเตือนกันก่อนหน้านี้แล้ว เราไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันครับไฟหน้าเอาใหม่ เล่นให้เต็มที่ทุกคนนะขอให้ทุกคนทำเต็มที่ทำตามที่เราวางแผนกันมาต่อให้แผนมันไม่ได้ดั่งใจเราก็อย่าเอาอารมณ์เข้าเกมครับ ไปทั้งหมดทั้งวันเราค่อยมาคุยกัน โอเคนะ
เราจะไม่บัฟนะครับ
อย่าลืมเป้าหมายเราด้วยเรา
ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจตัวเองนะทุกคนมั่นใจตัวเองด้วยนะ
เป้าหมายของเรา
บูมหน่อยครับบูมหน่อยครับ
เราต้องการอะไรอ่ะ
ตานามาบูมนะครับมา
มาพร้อมยัง
จริงจังนะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
สิกขาบท
สิกขาบท
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้ dog tag ด้วยเถิด
ได้ dog tag ด้วยเถิด
ไอสัตว์ไอ้มันแนว มาแนวเพิ่งกินกับปิดละ
สำหรับพฤษภาคือเรา เพิ่งเคยไฟเต็มครั้งแรกก็ระวังนิดนึงกล้วยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับที่นี่ไม่งั้นอาจจะโดนหลายล้านได้
เอาวันนี้พวกเราไม่บัฟครับ
ห้ามบัฟไม่
พวกเราไม่บัฟเลยแล้วก็จะตั้งใจเล่นครับสู้นะสู้สู้
สู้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 
ทำเต็มที่พอ
เรื่องคุณลุงอยากให้หนูกินลำโพงไหม
อย่าดีกว่า
คุณลุงขอพรคุณลุงขอพรหน่อยค่ะ
ขอพรไปซื้อเซเว่นนะ
คุณลุงขอพร
สู้ๆนะเดี๋ยวผมจะเอามาคืนนี้
อย่าเพิ่งออกตัวจนกว่าจะมีประกาศนะครับ รอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งออกตัว
ไม้ไฟหน้าเยอะๆนะเว้ยไม้ไฟหน้าเยอะๆนะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่มนะตั้งใจตั้งใจสมาธิตามแผน
ลงตามรถสีเหลืองนะไผ่ตะโกนบอกลงตามรถสีเหลือง
ลงตามรถสีกูนะลงรถกูนะลงตรงรถกูนะสีเหลืองสีเหลือง
ตามพี่ไผ่มาพี่ไผ่จอดเราหลอจอดพี่บุญดีสวัสดีฮะ
มาดีมาดีมาดี
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะพี่บุญดี สวัสดีค่ะพี่บุญดี พี่ถึงจะไหน เอ้ยน้องพี่ตกแล้ว
มาหยับมาหยับมาหยับมา
อามีตก
ตกนะก็ตกนะก็ตกนะก็ตกนะ
ล่วงลงมาล่วงลงมาล่วงอีก ยิงเยอะๆยิงเยอะๆยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน
พี่ตกไม่เป็นไร
ลงลง
พี่ตก
ไอ้เคนลงไปเล่นหน่อยลงไปเคนเล่นน้อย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 
มาวิ่งถอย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 มา
พี่บียังลงอยู่
ยิงพี่เขาไปยิงพี่บ้านเรา
วิ่งถอยมาวิ่งถอยมาวิ่งถอยมาเขาลงนะเขาลงนะเขาลงนะ
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เขาลงแล้ว
เล่นตรงเรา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 
เล่นตรงเรา
เล่นตรงเรา ไปไปไป
โอ้มา โอ้ยมองไม่เห็น เล่นเราพี่ไพ่นะเล่นเราพี่ไพ่นะเล่นเราพี่ไพ่นะทุกคน
เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่รู้เรื่องเลยเขาเหมือนโห่โห่โห่ โอ๊ย อ่ะพี่ล้มแล้วเขา
เล่นมาเยอะๆเล่นมาเยอะๆเล่นมาเยอะๆ
น่ากลัว น่ากลัว เขาเหมือนกำโพงแบบ มาเร็ว
เป็นมีดหน่อยการเสียเป็นมีดหน่อยการเสียเป็นมีดหน่อยการเสีย
ไม่ยอม
หน่อยการเสียเป็นมีดหน่อย
ไม่ยอม
ไปหน่อยไปหน่อยเฮ้ย
ล้มปะน่ะ
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดได้หมดแล้ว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 
จะเป็นตัวชุบก็ไม่ได้
กูล้มมีดล้มมีดเป็นมีด
ไม่ยอม
เป็นมีดได้หมดเป็นมีดได้หมดไม่ได้กูดิไม่ได้กูดิ เฮ้ยผมจบหน่อยผมจบหน่อยหมดแล้วหมดแล้วเคนอย่านัวเคนอย่านัว
มาประชุมกันหน่อย
ใช่เราคือ
มา
พารถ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 
พาก่อนพารถ
หน่อย
ทีละคนทีละคน
ลุงหนูยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะหนูยิงตกแล้วหนูก็ตายเลยอ่ะลุง
ป๊าป๊าได้เล่นไหมป๊าป๊าได้ยินเสียงหนูในไฟไหมมีใครได้ยินเสียงหนูไหม
อยู่หน้าไฟเลยอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ก็ได้ยินนะเราอยู่หลังไฟหรือเปล่า
พี่ทีอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิหนูไม่ได้ลุกเลยตั้งแต่หนูตกรถตรงสีแดงเจเจตรงนั้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยใครมีเบอร์พี่ที
เช็คนะครับ ในตัวใครมีแท็กสีฟ้าหรือสีฟ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เบอร์ไป
ไม่มีฮะ
ภาค
ว่า
พี่ทีไปไหนอ่ะ
หนูได้กลางไหมเมื่อกี้
พี่ทีนามีเบอร์พี่ทีไหม
เอาของ
ไม่เอาตัว
ภาคดึง EMP จากตัวเยซิกเข้าตัวแซมมี่ได้ไหม
ไปหาสภาใส่เกาะเลยครับ EMP
นู่น
มีใครจะเอายาวิ่งเพิ่มไหมครับ
มันมีคนได้ถักมันมีคนได้
ใครมีแท็กฝั่งตรงข้ามส่งมาเลยนะครับ
เขาให้ไปรับไงแล้วพี่
7 7 6 4 1 7อ๋อทุกคนเช็คในตัวหน่อยว่ามีแท็กสีนู้นหรือเปล่าอ่ะ สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
สีฟ้า ไหนไหน
แท็กหนึ่งแท็กหนึ่ง
ส่ง
กระเป๋า118ครับส่งมาเลยครับ
โอ้
คีย์บอร์ดเมาส์เว้ยคีย์บอร์ดเมาส์เว้ยคีย์บอร์ดเมาส์เว้ย
คีย์บอร์ดเมาส์คีย์บอร์ดเมาส์
คนที่โดน
เฮ้ยต่อได้แล้วโอ้ย เวลาคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย
อันนั้นให้ผมแล้วนะ
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
ครับเต็มที่ครับพี่ครับเต็มที่ครับพี่
เวลาคุยหน่อยพี่เรา
หน่อยมันเหลือ5 นาที
แผนเราใช้ได้ มาครับมาครับสู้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 ดีดีใหม่รีอารมณ์ดี
เล่นมึงไม่ต้องกลัวตายเลยมึงไม่ต้องกลัวตายนะ
ได้ครับ
ดัง
พี่ลาพี่ลา
เฮ้ย อย่าลืมฟังเสียงกูนะเว้ยฟังไปก็ไม่ได้ยินหรอกจริง
ไปดับไป
ไปแล้วล่ะ
พี่ไผ่ลองเอาเมกาโฟนมาให้หนูถือไหม
ได้เดี๋ยวพี่ไผ่อย่าให้หนูก็ไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นพี่วีต้องไปนั่งคันอื่นพี่วี
ใช่คัน jj มันตก
งั้นไม่เอาดีกว่างั้นไม่เอาดีกว่าไปเหอะไป
เจ๊พีนั่งกับน้องไผ่ไงเจ๊
พี่พีมากับพี่ไผ่ปะล่ะ
ใช่จะได้สั่งลงตรงนั้นอ่ะ
จะดีเหรอพี่ไผ่
ดีเดี๋ยวพี่ไผ่สั่งน้องพีก็พูดให้พี่ไผ่แล้วกัน
แล้วตัวพี่จะสู้เสียงเขาได้เหรอ
โอ้ยสู้สี
หยุดทำ
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องทั้งคู่
น้องพี่สั่งคำซ้ำๆนะน้องพี่บอกก่อน
เลขอะไร
66
เป็นแล้ว
สวัสดีครับ
ชนะสุดยอด
จะเอาเสียงน้องพีพีหรือเอาเสียงพี่ปางครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้หยิบอาวุธก่อนขึ้นรถยังไม่ได้ปัดเกาะก่อนขึ้นรถลองไปทำด้วยนะครับ
A few moments later.
เล่นไม่เกินแยกนะคะอยากให้อยู่ไม่เกินแยกนะคะไฟหน้า เข้ามาแล้วนะคะเข้ามาแล้วนะคะสู้ไม่เก่งแต่ว่าเสียงหนูดังวะเอาวะ
CJ ซอยหลัง CJ เยอะมากพี่เขามากลุ่ม
CJ ซอยหลัง CJ ซอยหลัง
หลังนี้เลยหลัง
ปัด EMP เลยนะคะ
ออกมาหน่อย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 พี่อย่าไป EMP ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
ออกมาออกมาออกมา
ออกมานิดนึง
ออกมาค่ะ รถเขียวออกมานะคะรถเขียวออกมา
เฮ้ยรถเดิมอะรถเดิมพี่เซตอะอย่าลืม
เซตออกไปแล้วพี่
เพื่อนเราจะทางนั้นนะพี่
เขาลงนะเขาลงนะ
เขาลงนะเขาลงนะเพื่อนโดนแล้วนะ
มา
เพื่อนหล่นนะเพื่อนหล่นนะเขามานะสายมา
เขายิงมานะเขายิงมาพี่ลาหล่นแล้วนะพี่ไผ่ลง
เลยก็ได้ลงเลย
ลงเลยก็ได้ค่ะลงเลยก็ได้ลงเลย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 ลงปุ๊บลงลงปุ๊บปุ๊บ
อย่าวิ่งเอา
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ดื่มยาวิ่งด้วยนะคะดื่มยาวิ่งด้วยนะ คว้าอาวุธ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 เพื่อนเขามาแล้วเพื่อนเขามาแล้วเร็วๆฟังเสียงพี่พี่ตามมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาพฤษภาดันขึ้นมาดันขึ้นไปเลย พฤษภาดันขึ้นมาขึ้นไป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 อยู่ข้างหลังนี้เองอ๋อน้องพี่โดนยิงน้องพี่โดนยิงจากด้านหลัง พี่พีดันไปไม่ได้ทุกคนขึ้นไปเลยขึ้นไปรวมกลุ่มกับเพื่อนไปรวมกลุ่มกับเพื่อน ไปรวมกลุ่มกับเพื่อนแล้ว
ระวังหลังหน่อย
หลังกลับมา
กลับมากลับมากลับมารวมกลุ่มกับเพื่อนกลับมา กลับมารวมกลุ่มกับเพื่อน กลับมากลับมารวมกลุ่มกับเพื่อน รวมกับเพื่อนแล้ว มารวมกับเพื่อน มารวมกับเพื่อนแล้ว รวมกับเพื่อนรวมกับเพื่อนอยู่บนหลังคาคนนึงอยู่บนหลังคาคนนึง
ปืนบนหลังคาตัวนึงปืนบนหลังคาตัวนึง
ปืนบนหลังคาคนนึงบนหลังคาคนนึงมารวมกับเพื่อนมารวมกับเพื่อนรวมกับเพื่อน
พี่เยอะโดนมาแล้วพี่เยอะโดนมาแล้ว
อย่าขึ้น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 
รวมกับเพื่อนนะรวมกันไว้นะรวมกันไว้นะรวมกันไว้รวมกันไว้รวมกันไว้
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องปีนนะ
กลับมากลับมาเข้ามาแล้วเนาะเข้ามาแล้ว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 
กลับเข้ามาในซอก
กลับเข้ามาในซอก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 
กลับมาข้างหลัง
ดูเพื่อนหน่อยลองโดนกัดด้วยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนด้วยจีโซ่โดนตาย
พฤษภาแล้วพฤษภาพฤษภาเพื่อนพฤษภาข้างหลังพฤษภา
โจซอบอุ้มเข้ามาด้วยอุ้มเข้ามาด้วยอุ้มมาด้วยคอยจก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 เข้ามาด้วย ไปหาเพื่อนมาไปหาเพื่อนมาไปหาเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนหน้าขาวเดี๋ยวเพื่อนหน้าขาวไปเอาเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนหน้าขาวไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนหน้าขาวไปเอาเพื่อนมาช่วยเพื่อนจีซีช่วยเพื่อนเยอะช่วยเยอะจีซีไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา จะแดกแล้วกูจะแดกแล้วไปเอาเพื่อนมา ไปหาเพื่อนมากูจะแดกแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยกูตาย
พฤษภาเลยเพื่อนพฤษภา
ดูเพื่อนนะอย่าให้เขาเอาเพื่อนเราไปด้วย
กระเป๋าห้า
พฤษภารวมกันพฤษภา
ครับ
พฤษภารวมกันพฤษภาพฤษภารวมกันแล้ว
กระเป๋าห้าครับ
ช่วยเพื่อนเฮ้ยกูต้องแมป ตาย เป็นมีหมดเดี๋ยวเป็นมีหมดไปหาเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนหน้าขาวไปหาเพื่อนมา ไปหาเพื่อนมาเป็นมีดเป็นมีดได้แล้ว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 เยี่ยเป็นมีดได้แล้วสัตว์เฮ้ยทำเยี่ยอะไร เยี่ย สัตว์
เขาเหมือนวงเมทัลเลยอะบับน่ากลัวคือไม่ได้ฟัง
เพื่อนหน่อยไปหาศพเพื่อนหน่อย
พี่
ไปเช็คศพเพื่อนดีๆ
ว่าเขาเป็นเหมือนวงเมทัล ชี้แจงอีกรอบนึงนะคะ อันนี้จะเป็นอยู่ตรงสภาอยู่ตรงรถฟ้านะครับ
ไปดักฝั่งหนูคนนึงดิใครมี
ไททันอยู่ตรงกำแพงไททัน
ไอเยอยู่ไหนอะไอเยอยู่ไหนอะ
พีปะ
เขาเหมือนกับเขาผ่านข้างหน้าเราเมื่อกี้นะ เขาขับผ่านแล้วนะ
หาที่แอบหาที่แอบ
มาแล้วนะ
เขายิงบนรถได้นะ
มาแล้วนะเจอแล้วนะเจอเราแล้วเจอเราแล้ว
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถ
อย่าเมอนะอย่าเมออย่าเมอ
หนูท่อ
อย่าเมอนะอย่าเมอนะเขามาแล้วนะ
เขาเจอแล้วนะ
เขามาแล้วเขาเจอเราแล้วเขามาแล้วเขาเจอเราแล้ว
ปนอย่านั่งนะปนอย่านั่งนะ
ขออนุญาตเสียงดังนะคะ
ปนอย่านั่งถือศพอย่าตีนะ
ครับ มีอะไรอยากจะให้พูดบอกนะครับ เขายิงมาแล้ว เขายิงมาแล้วค่ะกระสุนมากอ๋อ เขายิงมาแล้วเขายิงมาแล้วปุ้งปุ้งปังปัง
ไอเดยิงไม่โดน
อะไร อ่ะหนูเหยียบให้เอา เขายิงมาแล้วนะทุกคนเขายิงมาแล้วเขายิงมาแล้วโอ้ย
อาวุธดันไปข้างหน้าเลย
ดันไปดันไป
ไปแล้วดันไปด้านหน้าดันไปด้านอ้าวหนูหรือเขานี่
กระเป๋าห้าครับ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
สภากระเป๋าเลขห้านะครับ
โอ๊ยขอโทษขอโทษ เขามาเขาหลุดมาเขาหลุดเข้ามาเขาหลุดเข้ามา เขาหลุดเข้ามาเขาหลุดเข้ามาเพื่อนมันสภาเขาหลุดเข้ามาแล้วนะเขาหลุดเข้ามาแล้วเขาหลุดเข้ามาแล้วเขาหลุดเข้ามาแล้วเขาหลุดเข้ามา ตีค่าได้แล้วอ่ะ ตีค่าได้แล้ว
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
เฮ้ยจะมาฆ่าได้แล้วไม่ใช่พี่ฆ่าแล้ว พี่ฆ่าได้แล้วพี่ ฆ่าได้แล้ว
A few moments later.
เอาล่ะครับทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะ อาจจะเห็นว่าน้องพีพีทำไมถึงตัวใสเน่วอย่างนี้นะ ก็เพราะว่าตอนนี้นะคะพีพีไม่ได้เล่นแล้วนะคะ รอเป็น อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะจบแล้วนะเดี๋ยวเรามารอดูสรุปผลคะแนนกันนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่กันนะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้พฤษภาเหลือแค่12แล้วน่าเราน่าจะได้อยู่ประมาณสัก3มั้งถ้าจำไม่ผิดอะเราน่าจะได้สัก3แท็กก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าไม่แย่เลยทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่มีเรื่องแบบเป็นเรื่องเป็นชายอ่ะเป็นเรื่องเป็นชาย
ก็นะคะในวันนี้การชิงบ้านนะคะ ระหว่างทางกาเซียส กับทางพฤษภานะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นทางกาเซียสที่ชนะไปนะคะ ด้วยสกอร์ 120-3 นะคะ เดี๋ยวยังไงลำดับในการเลือกบ้านนะคะ จะมีประกาศในนิตยชีตของสภานะคะ ในห้องในหน้าเฮาแก๊ง4นะคะ เฮาแก๊ง4ก็จะเป็นลำดับการเลือกนะคะ เราจะเลือกจากฝ่ายที่ชนะก่อนเดี๋ยวจะมีประกาศละกันอันนี้เรียบร้อยแล้วไปแลนแล้วก็ตมได้เลยนะคะ
จบอะ ขอบคุณ แก๊งพฤษภาด้วยครับขอบคุณลูกไฟแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ไปขอโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะผมขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
รวมพฤษภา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 
พฤษภารวม
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้วนับ1 2 3พร้อมกันนะ1 2 3
Happy birthday Happy birthday
ขอให้มีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก่อนค่ะเพราะว่าหลังจากนี้ไอพีไม่เข้าเมืองแน่ Happy birthday ไอพีขอให้มีความสุขมาก อยู่ด้วยกันไป
พี่พีพีกระเป๋าอะไรครับ
ขอให้รักพี่ไผ่บ้างขอให้รัก
พี่พีพีกระเป๋าอะไร
พี่พีเลข66ค่ะ
ของขวัญเป็นซุปเปอร์ไลท์
ครับพี่
66ค่ะ
อันนี้วันเกิดพี่
เย้พี่ได้กล้วยด้วยพี่ได้แจ็คโอแลนเทิร์นด้วย
เอากล้วยไปกิน
วันนี้วันเกิดพี่ปาง
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ปางค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้กอบพี่ปางไปเล่น
เหมือนทุกคนเอาขยะใส่ตัวหนูเลยอ่ะ
ไม่ได้ให้ขยะพี่ให้50,000เลยมั้งน่ะ
โอ้ยพี่กำลังให้ของดีสุดคนอื่นให้ขยะให้กล้วย
ไอโฟนสีชมพูเลย
ให้
ว้าว
นี่ให้5,000เลย
ว้าว event point ก็มาเข้าเต็มเลย66ค่ะ
event point ขึ้นราคานะ
เอาเป็นว่าสำหรับการชิงบ้านในครั้งนี้นะคะพฤษภาก็ได้ทั้งหมด3แต้มเย้คือมันก็เก่งนะแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะทุกคนเอามาถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆก็ตามนะคะสำหรับวันนี้พี่ปาคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จำชื่อกูไว้เพื่อนเส้นทางกูจะ make sense แต่กูให้มึงดูมันคงไม่ง่ายถ้ามึงจะ fight me bitch you gonna lose every day we go with my team ตอนที่กู move บอกว่าอย่าไปไล่ me ทำได้แค่มอง you can fuck with my crew พวกกูเพิ่งสบาย family in on the school กูไม่ใช่มาเฟียแต่โดนซาเวียกูคงต้องบู๊มีอะไรเจอกับพวกมึงอาจจะยังไม่รู้